ครอบครัวตึ๋งหนืด ตอนตำนานบ้านตึ๋งหนืด ตอนที่หก บัดดี้มหาสนุก หนึ่งจานเหรอครับ ใช่ไก่ทอดของลูกทำให้เสียเงินไปเยอะต่อไปกินข้าวได้แค่มื้อละหนึ่งจาน คนเราจะกินคนเราจะกินข้าวหนึ่งมื้อมื้อละหนึ่งจานได้ยังไงผมอดตายแน่ๆ คนปกติก็กินข้าวมื้อมื้อละหนึ่งจานมีแต่ลูกที่กินเก้าจาน เป็นลูกมนุษย์ต่างดาวหรือไง ถ้าไม่อยากกินจานคน ถ้าไม่อยาก กินกินจานเดียวกก็อยากก่อเรื่องสิยืด แม่ก็แม่ก็ ก็แม่ก็ลูกแม่ไง ไม่ห้ามใช้เงินตัวเองกินไก่แต่ไม่ได้ห้ามใช้เงิน คนอื่นนี่นา วันต่อมา เล่นบัดดี้เหรอ ครับเปิดเทอมใหม่เพื่อนๆยังไม่สนิทกัน เล่นบัดดี้จะช่วยให้สนิทกับสนิทมากขึ้น เล่นโดยจับฉลากเลือกชื่อเพื่อนจากนั้นคอ คอยแอบเทค กับเทค เทค เทคเกอร์ take care take care เพื่อนคนนั้นแล้วคอยเฉลย ผมเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ โอ้โหโทรุเก่งจัง ไม่น่าเชื่อ โทรุไม่มีทางคิดไอเดียดีๆ โดยไม่มีจุดมุ่งหมายหรือว่า เดี๋ยวก่อนขอดูหน่อยไม่ได้ เอามานี่ ไม่ได้จริงๆนะ โทรุโทรุโทรุ ต้องจับมาดูอีกไหมขอบคุณที่ช่วยเช็คให้ ฉันคงเขียนผิดหืม นายคิดจะหลอกคน คนอื่นกินฟรีก็เลยชวนเล่นเกมบัดดี้เหรอนึกกินล่ะคิดได้นะ งั้นทำฉลาก ชื่อใหม่แล้วเรา แล้วเรามาจับฉลากบัดดี้เลยและคอยช่วยเหลือสามเรื่องครับค่ะ เธอจับได้ใคร ไม่บอก ฉันก็ไม่บอกเหมือนกัน ในหนึ่งสัปดาห์ทุกคนต้องคอยแอบช่วยเหลือหรือดูแลบัดดี้สามเรื่องและให้ของขวัญราคาไม่ต่ำกว่าสามสิบบาทครับค่ะ บัดดี้ของเราคือปุ๊กปิ๊ก โถลุ จอนปิ้ง ใครคือบัดดี้ของที่ต้องคอย take care เรา ใครเป็น ใครเป็นคนซื้อไก่ให้เรากินนะ เบนซ์เหรอจะทำให้ของขวัญเราใช่ไหม ฉันชอบไก่ทอดอะไรไก่อะไร ฉันไม่ใช่บัดดี้นายหรอกนะ อ้าวเหรอ หน้าแตก โตโต้ เซตาอยากช่วยเหลือเราต้องเป็นบัดดี้ของเราแน่ๆฉันชอบไก่ทอด แล้วไงหือ มาบอกฉันทำทำไมว่าชอบไก่ทอด ฉันชอบไก่ทอดมากจริงๆนะ ฉันก็ชอบซื้อให้ฉันเหรอ เปล่า ไม่ใช่เผื่อนายจะซื้อของขวัญให้ฉัน เฮ้อ ทำอะไรของนายอู้ค่ะ ทำอะไรน่าเกลียดจริงๆ ฉันฉันก็แค่ช่วยบอกบัดดี้ว่าชอบกินอะไรแต่ไม่ได้ แต่จะจะได้ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวก่อนบัดดี้ของฉันคงไม่ใช่เธอหรอกนะ ถ้าเธอเป็นบัดดี้ ฉัน ก็อย่าเล่นดีกว่า ก็ก็เลิกฝันไปได้เลยไม่ใช่อ่ะ โล่งอก อย่าคิดแต่ได้หัดคิดหาอะไรให้บัดดี้ของนายด้วยนายเป็นคนชวนเล่นนะ บัดดี้ของนายคือใคร บัดดี้ของฉันไม่ต้องดูแลมากหรอกจอนไง ทำไมไม่ต้องดูแลจอน จอนรวยอยากกินอะไรก็ซื้อกินเองได้คนจนฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอก โอ้ย การดูแลที่นายคิดคือการซื้อของกินให้หรอเรื่องให้ช่วยอื่นๆมีตั้งเยอะ รู้แล้วรู้แล้วช่วยก็ได้ Pears cake โรงเรียนเลิกแล้วต้องก็ต้องกินเค้กหรูๆสไตล์ฝั่งฝรั่งเศส งาน อดิเรกของเราไฮโซจริงๆ มีแบบมีวิธีนี้เท่านั้นที่ช่วยที่จะช่วยจอนได้ เออ แวกเธอรู้มาจากไหน จอนนายไม่ชอบเจลลี่ ก็บอกฉันสิฉันกินให้เอง ฉันเก็บเจลลี่ที่ชอบไว้กัน ไว้กินทีหลังสุดต่างหาก อ้าวเหรอตั้งใจจะช่วยนายแท้ๆ นี่หรือจะคอยดูแล ตัดผมทิ้งเถอะ ไม่ได้ถ้าสั้นกว่านี้จะดูจะดูเหมือนผู้ชายเซลเออเสียเซลฟี่แย่เลย หืม มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอหมากฝรั่งติดผมบุ๊กปิ๊กนะสิ ทำไงดี ถ้าปล่อยไว้จะยิ่งเอาไม่ออกนะทำไงดี แต่ผมทิ้งเถอะ ไปตัดให้สวยๆที่ร้านผม ที่ร้านตัดผมก็ได้ ร้านตัดผมเหรอเฮือก รอเดี๋ยวถ้าไปร้านตัดผมก็ผมก็ แต่ผมก็เสียเงินสิฉันช่วยเอง จริงเหรอจริงเหรอทำยังไง เชื่อฉันเถอะ ช่วยประหยัดเงินให้บัดดี้ได้แล้ว คุณป้าคะ ฮารุเองเหรอมีอะไรจ๊ะห้องอาหาร ขอมายองเนสหน่อยขอ ขอมายองเนสขอมายองเนสหน่อยได้ไหมคะ มายมายองเนสเหรอเอาไปทำอะไร หมากฝรั่งติดผมเพื่อนนะคะ นะคะจะช่วยให้เอาออกให้ ใช้มายองเนสได้เหรอ ได้ค่ะ เอามายองเอามายองเนสที่ ทาผมที่ติดหมากฝรั่งทิ้งเอาไว้ห้านาที จากนั้นเอาหวีหรือทิชชู่เปียกเช็ดออก เป็นไง เป็นไงหลุดออกหมดเลย สุดยอดมาก หมากฝรั่งจะหลุดออกได้ง่ายถ้าใช้น้ำมันค่ะ นอกจากมา มายองเนส แล้วจะทะจะใช้น้ำมันพืชก็ได้อย่างอย่างนี้เอง ขอบใจนะฮารุ แค่นี้เองอย่าลืมสระผมร้อง มายองเนสด้วยนะว้าว โรงเรียนเลิกแล้ว <sighs> คอนเสิร์ตเปียโน ปุ๊กปิ๊กดูมีเรื่องกลุ้มใจนะ บัส บัดดี้ออกโรง ปุ๊กปิ๊กมีอะไรหรอฮารุ ฮารุ เธอรู้เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเล่นเปียโน อืม เธอบอกว่าฝันอยากเป็นนักเปียโน แต่ช่วงนี้เบื่อเบื่อเล่นเปียโนไม่สนุกเลย ถ้าเป็นถ้าถ้าได้ไป คอนเสิร์ตเปียโนนี่อาจช่วยกระตุ้นได้คอนเสิร์ตเปียโน ในบัตรคอนเสิร์ตแพงมากนะ ใช่เห็นราคาบัตรก็ยอมแพ้แล้ว เออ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  ปุ๊กปิ๊กฉัน จะฉันจะไปหอสมุดสักหน่อยฉันไปด้วยกันไหมได้สิ หอสมุด ให้บัตรคอนเสิร์ตฉันจริงๆหรออืม เครื่องพิมพ์ ไม่ได้หรอกรับไว้ไม่ได้ทำไม นักเปียโนคนนี้ฉันชอบมากที่สุดเรียกกำลังดังมาก บัตรคอนเสิร์ตต้องแพงมากแน่ๆ สามสิบบาทเอง จริงหรือ มีเว็บไซต์ มีมีเว็บไซต์ชิงล้านชิงรางวัลบัตรคอนเสิร์ตฟรี ตามแฟน ตามแฟน สามสิบบาทเอง หอสมุด ตามแฟน เพจ ก็ก็มีให้ร่วมแชทโพสต์และลุ้นรางวัล ว้าวเป็นข้อมูลที่ดีมากๆฉันฉันต้องลองตั้งหลายครั้งว่า หลายหลายครั้งกว่าจะได้ให้เธอแล้วกันขอขอบใจนะฮารุ ฮารุเธอเป็นเพื่อนที่ดีมากคอยคอยช่วยกันตลอดหรือว่า ใช่แล้วขนาดนี้ แล้วคง คงคงปิดเธอไม่อยู่ เธอคือบัดดี้บัดดี้ของฉัน ฉันเป็นบัดดี้ของของเธอเหรอดีจังเลยฉันมีฉันมีเรื่องกลุ้มอีก อีกอย่างอะไรเหรอ บัดดี้ของฉันคือโทรุ แจ็คพอต ฉันอยากช่วยโทรุก็เลยให้หนังสือดีๆเป็นของขวัญแต่โทรุปฏิเสธหมดโทรุชอบหนังสือแบบไหนหรอหนังสือนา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  หนังสือนานาหรอ หนังสือนานาที่ใช้แทนหมอนได้ อย่าล้อกันเล่นสิ โทรุใช้หนังสือเป็นหมอนเท่านั้น ไม่เคยอ่านและถ้าไม่ใช้ของกินก็ไม่หลับหรอก งั้นซื้ออาหารให้แทนชอบกินอะไรเหรอหรือ อย่าดูอย่าดีกว่าซื้อให้แบบนั้นเปลืองเงินเธอแย่ ยากจังให้ให้อะไรให้ให้อะไรถึงถึงจะถูกถูกใจตัวเขมือบน่ะ นะ อืมเอางี้แต่วิธีนี้ห้ามใช้บ่อยๆนะ โอ้ ขอบใจนะฮาโร่เธอเป็นเพื่อนที่ ที่ดีสุดยอด ช่วยเธอครบสามเรื่องแล้ววันเฉลย เธอเป็นบัดดี้ของฉันเองเหรอ ใช่ฉันเตรียมของขวัญมาให้ กินไม่เหมือนหนังสือค่อยน่ารับไว้ไว้หน่อย ทุกคนช่วยเหลือบัดดี้หรือเปล่าครับค่ะ ส่วนใหญ่ก็ช่วยถือกระเป๋า ซื้อขนมให้ช่วยทำการบ้าน ของขวัญมีเรื่องเขียนช็อกโกแลต พวงกุญแจ และอื่นๆฮารุได้ตำให้ได้รับตำแหน่งสุดยอดบัดดี้ฮารุช่วยแก้ปัญหาและและยังให้ของขวัญที่ปุ๊กปิ๊กอยากได้ของขวัญของฮารุที่คอยแดคอยดูแลเพื่อนคือสมุด คือสมุดห้าเล่มว้าว ขอบคุณค่ะ ได้ได้ของขวัญจากปุ๊กปิ๊กแล้วทำไมหน้าแบบแบบแบบนั้นก็ก็ก็มันกินไม่ได้นี่ ความฝันที่ จะได้ <coughs> จะได้บัดดี้มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงไก่ทอดพังสายเล่นทั้งทั้งทีไม่มีประโยชน์เลยหือ นายนายรู้หรือเปล่าว่าปุ๊กปิ๊กให้อะไรไม่รู้หรอกแต่ไม่ใช่ของกินแน่ๆฉันดูฉันฉัน ฉันดมดูแล้วกลิ่นกระดาษสด ของขวัญอยู่ไหน โยนทิ้งขยะไปแล้วเมื่อตอนเที่ยงอะไรนะ นั่นน่ะคูปองกินไก่ทอดฟรี นั่นน่ะคูคูปองกิน ไก่ทอดฟรีเชียวนะปุ๊กปิ๊กอุตส่าห์ให้ขอซื้อต่อจากเพื่อนมาสะสมไว้ฮ่า ว่าไงอะไรนะไก่ทอด รีบกลับไปโรงเรียนแล้ว รีบกลับไปโรงเรียนเร็วไม่มีไม่มีคุณคุณ พลาสติก จริง จริงด้วยวันนี้รถขยะมาขนขยะไปแล้ว ว้าว จ้าไม่นะ รอเดียวค่ะผมเผื่อทิ้งชีวิตเราไปในนั้น stop stop ทิ้งชีวิตเลยเหรอ งั้นผมกินจานเดียวก็ได้เป็นเป็นกะละมังเดียวนะครับ